กลยุทธ์ SeaChange สองพันสามสิบ เนี่ยเรามีด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด พันธกิจนะครับ แต่พันธกิจที่อยู่ใน Exhibition สีส้มตรงนี้เนี่ยจะเป็น สาม พันธกิจที่เรียกว่า สาม พันธกิจหลัก พันธกิจแรกการทำประมงอย่างรับผิดชอบ หรือ Responsible Wild Caught Seafood นะครับ เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าภายในปี สองพันสามสิบ เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของอาหารทะเลที่มาจากแหล่งธรรมชาติ หรือประมงเองเนี่ยจะต้องมีความยั่งยืนจะต้องมีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือ best practice นะครับ เพื่อปกป้องสิ่งมีชีวิตที่ใกล้สูญพันธุ์และรับการคุ้มครอง เรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ เป็น net zero หรือสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ แต่ในโกระยะสั้นกว่านั้นเนี่ยภายในปี สองพันสามสิบ เราก็มีความตั้งใจว่าเราจะต้องลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์พันธกิจสุดท้ายนะครับที่เป็นพันธกิจชูโรงของไทยยูเนี่ยนก็คือเรื่องของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างมีความรับผิดชอบ ซึ่งเราจะโฟกัสไปถึงเรื่องของกุ้งฟาร์มนะครับที่เรามีการทำงานร่วมกับเกษตรกรในประเทศไทย Exhibition ส่วนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงพันธกิจความยั่งยืน SeaChange สองพันสามสิบ ที่เกี่ยวกับคน เรามี สาม ข้อด้วยกัน อย่างแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องสิทธิแรงงานและมนุษยชน เรื่องของงานที่ปลอดภัยมีคุณค่าและเท่าเทียม พันธกิจข้อที่สองที่เกี่ยวกับมิติของคนคือเรื่องโภชนาการและสุขภาพที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะที่เราเป็นบริษัทผลิตอาหารนะครับ เราเลยมีเป้าหมายไว้ว่าภายในปี สองพันสามสิบ เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เก็บได้ในอุณหภูมิห้อง ภายใต้ของแบรนด์ไทยยูเนี่ยน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องสอดคล้องกับแนวทางด้านโภชนาการขององค์การอนามัยโลก ส่วนพันธกิจสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ ซี เอส อาร์ เรามีเป้าหมายไว้ว่าเราจะทุ่มงบ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทภายในปี สองพันสามสิบ เพื่อพัฒนาชุมชนผ่านโปรแกรมต่างๆ